คือเอาจริงๆช่วงนี้ผมเองก็พยายามหาเวลาไปเล่นเกมอื่นอยู่นอกจาก Black Desert นะครับ ซึ่งหนึ่งในเกมที่ผมได้ก้าวเท้าเข้ามาเล่นในช่วงนี้ก็คือ Nikke นะครับ คิดซะว่าคลิปนี้เป็นการแชร์เล่าประสบการณ์กับผมเองก็แล้วกันนะครับ คือช่วงที่ผ่านมานะครับ มีรุ่นพี่ผมนะครับ หรือว่าพี่ท้อนั่นเองนะครับ ได้มาที่ห้องผม แล้วพี่แกก็ได้โหลดเกม Nikke เอาไว้ในเครื่องผมนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์รายวันของแกนะเพราะแกไม่ได้หยิบคอมมาด้วยนะครับ ผมก็เลยให้แกใช้คอมไปแล้วก็เล่นเกมเคลียร์เกมอะไรต่างๆของแกนะครับ ซึ่งในเมื่อมันอยู่ในคอมผมนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อมันอยู่ในคอมทั้งทีก็ลองเข้าไปเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ ลองก้าวเท้าเข้าไปในเกมนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเราไม่เคยเล่นมาเลยนะครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะครับ เรามาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Nikke ก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คือน้องซินเดอเรลล่านะครับ คือเอาจริงๆผมเองก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารของ Nikke มากอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เพิ่งมารู้ว่ามีน้องก็ตอน สองสาม วันที่ผ่านมาที่ผมเล่นเกมนี้นะก็คือหลังจากลงคลิปนี้ก็ประมาณ สาม วันนะครับ พูดตรงๆนะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะผมไม่เคยเข้าใจนะครับว่าผู้เล่น Nikke เขาสุ่มกาชากันยังไง แบบ rate มันเป็นยังไงนะครับ จนมาเล่นเองนี่แหละผมถึงเข้าใจนะครับว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งนรกชัดๆนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่น Nikke อยู่แล้วนะครับ ผมเข้าใจหัวอกคุณแล้วนะครับว่า rate ของเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างหมาพอสมควร อันนี้ผมเข้าใจนะครับผมจับไหลจับไหลเข้าใจแล้วนะครับ ตอนนี้คือตามกาชาทั่วไปนะครับ การที่จะสุ่มหน้าตู้หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีการันตีอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณสุ่มไม่ได้เลยจริงๆ คุณสามารถเอาแต้มสุ่มเนี่ยไปแลกได้นะครับ นั่นก็คือ สองร้อย แต้มนะครับ รวมมูลค่าแล้วการสุ่ม สิบโรก็ประมาณ สามพัน นะครับ ถ้าเกิดสุ่ม ยี่สิบ ครั้งก็น่าจะประมาณสัก หกหมื่น นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะนะครับ คือไอ้สองร้อย แต้มเนี่ยคือการเอาแต้มไปแลกหน้าตู้ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบตัวเดียวแล้วจบนะ Nikke คือจริงๆแล้ว Nikke มันต้องสุ่มหลายๆครั้งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วใน ยี่สิบ ครั้งที่เราสุ่มไประหว่างทางจะออกหน้าตู้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ คือ ผมเห็นว่าบางคนเนี่ยไม่ออกเลยก็มีนะครับ ผมแบบโอ้ยเหี้ยแม่งสงสารว่ะ แต่สำหรับผมส่วนตัวของผมมีออกหลุดหน้าตู้มาประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ก็ก็เลยประหยัดเวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยแลกแต้มแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างโชคดีแล้วกัน ผมยอมรับเลยว่า ค่อนข้างโชคดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะ แล้วก็ผมใช้เวลาประมาณ สองสาม วันในการปั่นแต้มค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะครับ แบบค่อนข้างเหนื่อยเอาจริงๆก็คือแบบปั่นจริงๆอ่ะแบบเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ กิจกรรมก็เพิ่งมาเล่นทีหลังด้วยอะไรด้วยนะครับ แบบก็คิดดูนะครับว่าผู้เล่นใหม่จะต้องมาเก็บเพชรประมาณ หกหมื่น เพชรเพื่อที่จะเปิดตู้กาชาแบบฟูลนะครับ แม่งเหนื่อยจริงเว้ย ก็สำหรับใครที่เล่น Nikke อยู่นะครับ ถ้าใครสุ่มได้น้องซินเดอเรลล่าหรือได้ไม่ได้ยังไงก็ลองพิมพ์มาได้นะครับ อยากแชร์ประสบการณ์การเปิดตู้กาชา Nikke ยังไงก็สามารถระบายใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เอาจริงๆผมให้พื้นที่เลย แม่งแม่งน่าบ่นจริงๆเว้ย คือเป็นอีกหนึ่งในเกมที่ผมรู้สึกว่าต่อให้เปิดกาชาแล้วได้ตัวทองมา ก็ยังไม่รู้สึกดีใจ get ปะ คือแบบมันได้ตัวทองมันควรจะดีใจถือว่าแบบตัวหายาก แต่ยอมรับเลยว่า Nikke เป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดได้ตัวทองแล้วไม่รู้สึก ไม่รู้สึกดีใจ จริงๆ ขอไม่พูดถึง gameplay แล้วกันเนาะคือเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะ get อยู่แล้วนะว่า gameplay นิเกะมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเรื่อง Live ทู ดี หรือ Animation Animation อะไรก็แล้วแต่นะครับมันค่อนข้างดีของมันอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีอะไรต้องติไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะครับพูดถึงส่วนตัวหน่อยแล้วกันนะครับพูดถึงน้องซินเดอเรลล่านะครับคือตอนนี้น้องซินเดอเรลล่าผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ full แล้วนะก็คือแบบมีครบสามดาว limit break เรียบร้อยนะครับก็คือครบเลยนะครับผมไม่ได้เติมนะครับผมไม่ได้เติมเกมนี้เลยเป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตอนแรกก็คิดแหละว่าจะเติมเพราะว่าแบบกลัวไม่ทันหรืออะไรนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาเอ้ยมันพอที่จะปั่นได้อยู่นะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบดันด้น สุดมันจนได้นะครับก็คือแบบว่าในเมื่อเราก้าวเท้าเข้ามาแล้ว ในเมื่อแบบเราอาจจะยังไม่มีเป้าหมายที่แท้จริงนะแต่ว่าอ่ะถ้างั้นเอาน้องซินให้ครบแล้วกันนะครับในเมื่อน้องซินครบแล้วก็ถือกับว่าเสร็จสิ้นกับเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแบบ complete กับการที่ได้ก้าวเท้าเข้ามาเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งคลิปหน้าก็จะมีอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมจะได้ก้าวเท้าเข้าไปเล่นครั้งแรกอีกเกมหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Zenless Zone Zero นะครับอย่างที่บอกฮะช่วงนี้ผมหาคอนเทนต์เข้าชีวิตตัวเองนะครับเนาะคือผมไม่ได้ติดอยู่กับแค่ Black Desert นะครับต้องเข้าใจก่อนนะคือช่องของผมเนี่ยมันไม่ได้ทำ Black Desert มาตั้งแต่ต้นนะครับคือมันเป็นตามใจของผมนะครับคือผมอยากเล่นอะไรอยากลงคลิปอะไรก็จะลงไปเลยนะครับเนาะตามอารมณ์ของผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มันจะออกแนวเป็นคลิปบ่นเกมแล้วก็เป็นคลิปแนวเล่าเรื่องนิดนึงนะครับก็ขออภัยถ้าเกิดมันขัดหูขัดตาใครไปก็ตามนะครับเนาะช่วงนี้ผมเองก็ติดงานมหาลัยติดงานส่วนตัวด้วยอะไรด้วยนะครับก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์สนุกๆเข้าชีวิตตัวเองให้มากขึ้นนะครับคือจริงๆก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น Black Desert ด้วยช่วงนี้นะครับเวลาฟาร์มก็ไม่ค่อยจะมีนะครับมากสุดก็ทำได้แค่ เอ เอฟ เค ไปรับของนะครับเนาะก็ขอให้เข้าใจตรงนี้กันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่รอคลิป Black Desert อยู่นะครับถือว่าเป็น spoil นิดนึงแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็น Zenless Zone Zero นะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม บ่อยๆจ้า